โง่
ได้ยังไปกินข้าวพี่
นี่ครับ รวดเร็วทันใจ ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
บ่ต้องดังไฟยาก สามแม่ครัว นี่ไง
เอาอันซูชิปลากระป๋องหมดหรือบ่โอ้นี่บ่
นี่เนี่ยอันนี้แหละ
โอ้ นี่บ่รวดเร็วทันใจ
รวดเร็วทันใจ
อืม
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
ใช้เปิดเบิ้งกินเป็นไงแซ่บบ่
ว่างได้บ่ล่ะกระเป๋าเป็นรถไถไหม
เปิด โอ้ยยังยังรถไถ
อืม
พักเที่ยงกินข้าวครับพี่น้องโอ้ ใจพักเที่ยง พัก เก้าโมงครึ่ง กินข้าว ได้ปลากระป๋อง ส่งตรงมาจากไทยแลนด์ <laughs>
อืมอืม
แซ่บบ่ ชิมเบิง
มันได้ชิมอยู่เอาเถอะ
นี่ครับ แนวกิน โอ้ยวิถีชีวิตในอิสราเอลครับ
ต่างแดน
ทำงาน
เขาก็ปลากระป๋อง
กินข้าวปลาป๋อง
เมียอยู่บ้านแต่งตัวปากแดง
เฮ้อ
<laughs> ไปกินเค
แซ่บปะ
เอฟ ซี อยู่ห่าง
อืม
หัวตากแดด
นี่ครับทำงาน
นาดำนาแล้ว
ฉีดยาฆ่าหญ้า โอ้ มวนบ่อยู่อิสราเอล เฮ้ย มวนบ่อยู่นี่
มันอีกแบบหนึ่งอยู่
มวนกว่าบ้านเฮาบ่
มันคนละอย่างกันกับบ้านเฮา
บ่ โอ้ โอ้โหแซ่บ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 
โมโหหิวครับโมโหหิว
โอ้หิวข้าวแห้ง
โมโหแห้ง มาเลยพี่น้อง
<laughs>
นะ
แล้วนี่ปลาต้ม ยังไม่ออกหน่วยเลย รอยังหน่อย นุ่นรถไถ ฉีดยาฆ่าหญ้า โอ้ ใครจะมากับดูเอาเด้อครับนี่ครับ โอ้เจ็บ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  ครับ เรียบร้อยครับอิ่ม มีแรงทำงานแล้วบัดนี้ อ๋อ
ยังทำงานแล้วกินข้าวแล้วก็สูบยาครับพี่น้อง
พักจักโมงเนี่ยเขาพักกินข้าวจักโมง
กินข้าวเก้าโมง
เก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่ง
หอดจักโมงบัดนี้
หอดสี่โมง
หอดสิบโมง
หอดสิบโมง
เฮ็ดงาน
เฮ็ดงาน
เฮ็ดงานหอดจักโมง
หอดสองบ่ายสองโมงครึ่งครับ
บ่ายสองโมงครึ่ง
เลิกงาน
อืม
มื้อใด
เลิกงานแล้วไปเฮ็ดหยังบัดนี้
เลิกงานแล้วก็ไป กินข้าวนอนเว้น
อืม <laughs> คิดฮอดเมียบ่
โอ้ย บอกอย่างเมียแล้วมันถึงกับพี่น้อง
<laughs>
มันมีความหลังกันก็
อืม คิดฮอดบ้านอยู่บ่
บ้านก็คิดฮอดเสมอแหละครับ
อืมมา
เฮ็ดจังไดแล้วพี่น้องเอ้ยได้มาแล้ว
มาได้จักปีแล้วเจ้าเนี่ยมาได้จักปี
จักปีหยัง มาตมาได้หาเดือนสิหาเดือนนี่แหละครับ
ห้าเดือน
หาเดือน
โอ้ เนาะ
ที่แรกพุ่นละตกทางภาคเหนือติดเลบานอนพุ่นละ
เป็นไดบัดนี้
โอ้ยเฮ็ดงานซุมื้อบ่มีมื้อพักมื้อเซา
อืม
ตัดสินใจได้ หอบกระเป๋า ขึ้นแท็กซี่มาอาดลาดพี่น้อง
อืม
เออมานี่ใครเนี่ยได้พักได้เซา
ก็ว่าสิอยู่จักปี
โอ้ย คันเมียเอาผัวใหม่ก็สิบ่กลับหัวมันละบัน
<laughs>
อยู่นี่ล่ะ
เอา บอกลาพี่น้องนะ ไปเฮ็ดงานเด้อ
ไปเฮ็ดงานแล้วเด้อพี่น้อง
อ่า
ฝาก คนสิมามาเราก็อดเอาสู้เอาแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
เฮ็ดจังไดได้มาแล้ว
อืม ไปแล้วครับ